อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับมาทิวด้านะครับมงกุฎมวลดอกไม้นะครับเป็น skin ที่เข้ามาใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ skin สวยๆแบบนี้นะก็อย่าลืมเติมเงินผ่านเว็บ codashop นะครับได้ทั้งไทยและลาวง่ายสะดวกปลอดภัยนะเพียงแค่ใส่เลข ไอ ดี เลขเซิร์ฟเวอร์เลือกช่องทางการชำระเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นรับบิตไลน์เพย์บัญชีธนาคารเบอร์โทรศัพท์บัตร TrueMoney Wallet วีซ่ามาสเตอร์การ์ดนะฮะส่วนน้องฝั่งลาวเป็นลาวโทรคมยูเทลแล้วก็ทีพัทนะง่ายสะดวกปลอดภัยไว้ใจ codashop ได้เลยนะครับก็ skin นี้ต้องเติมนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับถึงจะได้มาตอนนี้เนี่ยพี่ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวกดเปิดตัวให้ดูว่ามันสวยแค่ไหนครับสำหรับมาทิวด้านะครับมาทิวด้าเป็น mage ใช่ไหมเป็น mage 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 นะครับ mage นะครับมาทิวด้าอยู่ไหนวะ พี่จำได้ว่ามันเป็น mage ไม่ใช่เหรอมันอยู่ mage นักฆ่าเหรอมาทิวด้าอยู่นักฆ่าเหรออ่ะนี่ฮะมาทิวด้านะฮะ นี่ครับ skin ใหม่นะครับ เหมือนไอ้ skin ของลาฟาเอลอะครับที่ถือดอกไม้ถือดอกไม้เหมือนกันเลยอะเหมือนก๊อปปี้กันมาเลย เออแค่เป็นมาทิว ด้า
Aku tidak pernah berhenti berjalan.
แล้วลองคิดดูสภาพถ้าเกิดมาทิวด้ากับลาฟาเอลลงคู่กันน่ะโอ้แม่งกูว่าเละแน่นอนเลยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นมาทิวด้าให้ดูนะครับก่อนอื่นเลยฮะเข้าไปดูนะครับตัวของ emblem ที่เราจะใช้นะเราจะใช้เป็นนักเวทนะครับวิ่งเร็วนะครับส่วน item ของมาทิวด้านะครับพี่เนี่ยแทบจะไม่เคยเล่นเลยมั้งมาทิวด้านะเล่นไปน้อยมากนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะว่าจัดอะไรไว้นะครับสำหรับทางด้านของมาทิวด้าของเราเนี่ยอยู่นักฆ่าอีกแล้ววะมันอยู่นักฆ่าจริงเหรอวะกูคิดว่ามันเป็น mage นะเนี่ย นะครับก็มาทิวด้าที่เขาออกเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นนะครับยันปลุกเสกนะครับแล้วก็ item อันนี้ที่มันทำให้โจมตีหลักๆโอ้โหนี่ออกอันนี้เลยเนี่ย cooldown นะครับยันปลุกเสกนะครับแล้วก็ ดาบแฝดนะครับ กระทาอัจฉริยะนะครับแล้วก็คิตตันศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้เนี่ยเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าพี่อ่ะไม่อยากตีเท่าไหร่เพราะว่าพี่คงไม่ค่อยได้ตีอ่ะ เออคงไม่ค่อยได้ตีเอาเป็น เอาเป็นอะไรดีวะเอาเป็นอันนี้ดีกว่ามั้งแล้วก็สลับมากับอันนี้นะครับน่าจะ work กว่าว่ะเพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้ตีอยู่แล้วอ่ะ นะครับแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเป็นอย่างนี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าจะได้ cooldown สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันนะอยู่ในห้องกันแล้วนะครับปะ นะมีอ่าอภิชีเอฟซีรอนนะฟุกนะฮะแล้วก็ไอ้เต้ยนะฮะ มาทิวด้า mage นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าอยู่ในเกมมันจะสวยไหมนะครับเพราะว่าตัวของอ่าตัวของลาฟาเอลเนี่ย มันเป็นตัวมันสวยอะลาฟาเอลอะแต่มาทิวด้าพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมาทิวด้าเนี่ยเขาก็จะ เน้นเป็น damage นะครับแรงๆอยู่แล้วนะ
Aku tidak pernah berhenti berjalan.
เลือก skin ก่อนเดี๋ยวลืม นี่ เหมือนลาฟาเอลยังไงก็ไม่รู้นะเออเหมือนลาฟาเอลยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
Aku tidak pernah berhenti berjalan.
จริงๆเหมือนลาฟาเอลมากเลยแต่ว่าต้องไปดูในเกมครับว่ามันสวยแค่ไหนครับเออเหมือนเอสเมอร์ลาฟาเอลก็มีเอสเมอร์ก็มีใช่ไหมเออมีเอสเมอร์กับลาฟาเอลที่เป็นเป็นดอกไม้แบบเนี้ย อย่างที่บอกนะครับใครอยากได้ skin สวยๆนะครับก็จัดเลยนะที่เว็บ codashop นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับ skin ตัวนี้นะ อย่างสวยดูดิ เป็นนักฆ่านะไม่ได้เป็น mage พี่คิดว่ามาทิวดาเป็น mage มาตลอดเลยเนี่ยจริงๆ เออคิดว่าเป็น mage อยู่ตลอดเลยนะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็เนี่ยมีลูกทีมมาเล่นด้วยคนหนึ่งอะ <coughs> ฝั่งเรานะครับมีมาทิวด้านาน่าลีโอมอสคอสไทเกียวฝั่งตรงข้ามนะครับฮาริสมาทิวด้าชูนะครับฟาซ่าแล้วก็แกนเจอร์ฮะ รอเข้าเกมสักครู่นะครับ คือส่วนตัวพี่เองพี่แทบจะไม่ได้เล่นเลยฮะตัวมาทิวด้านะครับเพราะว่าไม่ใช่ทางเลยฮะ เออ
To Mobile Legends!
แล้วก็ซื้อ skin นี้ปุ๊บเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทอีกหนึ่งอาทิตย์อีกอีกหนึ่งอาทิตย์เนี่ยได้เพชรคืนด้วยนะ คือเท่ากับเราไม่เสียอะไรเลยฮะ คือเหมือนเราเติมเพชรนั่นแหละนะครับเติมเพชรแล้วได้ skin ฟรีอ่ะ อ้าวอ้าว อ้าว ไปข้างบนนาน่าไปข้างบนนาน่า
Setidaknya kau sudah mencobanya. Ya, walau kau belum berhasil kan?
นาน่าไปข้างบนนาน่า นาน่าไปข้างบนนาน่าฮัลโหล นาน่าไปข้างบน นาน่าไปข้างบนไม่มีคนกัน <laughs> สวัสดีคนด้วยนะครับ
Apa yang tidak membunuhmu membuatmu semakin kuat. Ayo kita mulai perjalanan kita di negeri ini. Launch attack! Jangan pernah menyesal. Ayo kita mulai perjalanan kita di negeri ini.
อือโดนนิดเดียวเอง โอ้ยนาน่าเก็บฮาริสข้างบนแล้วว่ะสวัสดีคนด้วยนะมี first blood มาแล้วว่ะ ไปกันก่อน
Ayo kita mulai perjalanan kita di negeri ini.
อ๋อ skill หนึ่งมันดึงไทเกียวกลับมาได้ด้วยนะ
Aku kenal beberapa koboi yang sangat keren, dan kami pernah bertarung bersama. Ayo kita mulai Perjalanan kita di negeri ini.
โอ้ยตีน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 
Kita sebaiknya bergerak, Clint.
แล้วหมดแล้วด้วย
Perjalanan kita jauh. Wait for me.
โอ้โหเรียบร้อย อย่างเปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็ตาย
Aku harus lebih baik lain kali.
<laughs> เปรี้ยวแล้วก็ตายทุกที
Ally has been slain.
นะครับ ไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่พี่ ยังไม่ชินกับ
Ayo kita mulai perjalanan kita.
skill มาเลยคือ skill สองกระโดด skill หนึ่งเนี่ยคือการชาร์จแล้วปล่อยใส่ศัตรูนะครับส่วน
Jangan pernah menyesal.
ulti เนี่ยมันจะเป็นบินวนๆวนๆน่ะนะฮะ เดี๋ยวเก็บเวลก่อนเก็บเวลก่อน เราเริ่มกากแล้วเรา เราต้องเก็บเวลก่อนแล้ว ทำไม skill มันไอ้นี่มากเลยอะมาทิวด้า
Di atas cakrawala, matahari yang indah akan
ด้านบนเขาบวกกันแล้วนะ เรา
The enemy has slain the
โอ้เขาตีเต่าด้วยอะ เราไม่ได้อะไรเลยจริงๆเหรอเนี่ย
Apa yang tidak membunuhmu membuatmu semakin kuat. Ayo kita mulai perjalanan kita di negeri ini.
โอ้ยมีชูมาอีก อืม
Ayo kita mulai perjalanan kita di negeri ini.
โอ้ยอย่างหิวอ่ะ
Aku belum cukup kuat, tapi aku akan melindungi mereka.
กลับบ้านก่อนเลย เดี๋ยวตาย โอ้โหแม่งโดดเข้ามาในบ้าน เลย
Aku tidak akan menyerah.
มาทิวด้าเจอกับมาทิวด้าเราเลเวลยังไม่สี่อะเราสี่พอดีเขาหม่งมาก่อน ตายไปแล้วสองตัวยังกาก <laughs> ยังกากเออได้แค่ความ สวยอย่างเดียวหนึ่งร้อยเจ็ด
Ayo kita mulai perjalanan kita di negeri ini.
สิบเก้าบาทครับ skin ตัวนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สติสติกับมาทิวด้าก่อนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยังไงวะ ข้างบนข้างบนข้างบนมีฟาซ่าข้างบนมีฟาซ่ามีมาทิว ด้าด้วยโอ้อยู่
Aku kenal beberapa cowboy yang sangat keren, dan kami pernah bertarung bersama.
เพียบเลย
Launch attack! Ayo kita mulai perjalanan kita di negeri
โอ้โหต่างคนต่างวนเอาเอางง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 ไอ้ หมุนหมุนเป็นพายุเลยเมื่อกี้
Aku belum cukup kuat,
แม่งหมุนกันเป็นพายุเลย
tapi aku akan melindungi mereka.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ หมุนสตาร์ไลน์เลยฮะ
Apa yang tidak membunuhmu membuatmu semakin kuat.
โอ้ต่างคนต่างหมุนแม่งตาลายเลยเมื่อกี้
Enemy missing. Setidaknya kau ayo kita mulai perjalanan kita di negeri ini. Walau kau belum berhasil, kan? Kita sebaiknya bergerak, Clint. Perjalanan kita jauh. Ayo kita mulai perjalanan kita.
Bisa lolos dari ini? Ya, walau kau belum berhasil kan?
บวกได้แล้วได้ได้มาได้ได้มาคิวหนึ่งได้มาคิวหนึ่ง บอกแอบแอบร้านเงียบๆได้มาหนึ่งคิว โอ้โหทองเพียบอ่ะ คือเติมตัวนี้ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับแล้วหนึ่งอาทิตย์อ่ะอีกหนึ่งอาทิตย์เขาจะคืนเพชรเราสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรครับเท่ากับเหมือนเราเติม เขาเรียกอะไรเราเติมอ่าเอาใช้พี่ใช้คำนี้แล้วกันเติมเพชรแล้วได้ skin ฟรีนะครับเติมเพชรแล้วได้ skin ฟรีมาใช้ด้วย ครับ
Aku sangat bersemangat untuk pergi kita mulai perjalanan kita di negeri ini.
Aku bisa
อุ้ย อุ้ย ความเปรี้ยวอุ้ย อุ้ยอ ย่าอย่าทำ
Ayo kita mulai perjalanan kita di negeri ini.
ผม อย่าทำผม <laughs> อย่าทำผม เยโดลีโอมอสแม่ง save กูว่ะ โอ้
Setidaknya kau sudah mencobanya. Ya, walau kau
ลีโอมอสแม่ง super save อ่ะจังหวะเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อน cooldown เรายี่สิบห้าแล้วจริงๆอ่ะออก item ให้ได้ cooldown
Mulai perjalanan kita di
สี่สิบอะครับมันจะบวกมันจะบวกเพิ่มอีกห้านะเออมันจะบวกเพิ่มอีกห้าเดี๋ยวพี่เปลี่ยน
semakin kuat.
item ดีกว่าเปลี่ยน item เป็นแบบแบบ cooldown เยอะๆดีกว่าเพราะว่า เพราะว่าจะให้ลอง cooldown ด้วยครับ
Apakah kau bisa lolos dari ini?
นี่อย่างโหด ทำเป็นโหดเหมือนโกรธใคร
Hanya pemberani yang sanggup melawan para penyusup. Ayo kita mulai perjalanan kita.
อยู่ในนี้แหละมันอยู่ในนี้แหละมันอยู่ในนี้แหละเรียบร้อย มันอยู่ในนี้แหละ เห็นอยู่แวบๆว่ามันกระโดดเข้าไป
Ayo kita mulai perjalanan kita di negeri ini.
เอาละเราเริ่มเราเริ่มรู้แล้วว่ามันเล่นยังไงเฮ้ยน่าเล่นว่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเลิกเลิกเลิกเล่นโบดี้แล้วไปเล่นมาทิวด้าแทนได้ไหม
Mulai perjalanan kita.
<laughs> เออเลิกเล่นโบดี้แล้วไปเล่นมาทิวด้าแทนได้ไหมมันต้องมันต้องกด skill หนึ่งก่อนนะครับแล้วก็โดดเข้าไปอ่ะแล้วก็ล็อกเป้าแล้วก็กด ulti มันก็บินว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 นของมันอ่ะ
Kita sebaiknya bergerak, Clint. Perjalanan kita jauh.
เลียวมอสเว้ย มันต้องมานี่แน่นอนเว้ยเลียวมอสเชื่อพี่ แปดวิมันต้องเดินมาแน่นอนแกรนเจอร์ เร็ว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  เราต้องรอมันอยู่ตรงนี้แหละ มันต้องมีสักสักตัวหนึ่งอ่ะโอ้ยแกรนเจอร์มันอยู่นู่น ตีเลยตีเลยตีเลย ตีเลย
Jangan pernah menyesal.
รีบเคลียร์ก่อนเลย ชูมาครับชูมาครับ
Di atas cakrawala,
อ้าวโรยเกลือโรยเกลือ ปิดชีพไป
kita
โอ้ยเจ็บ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  เจ็บ
kita jauh ini.
ดูเดี๋ยวมาเอาพวกนี้มามาเล่นมันเถื่อนเกินไปพี่ถึงไม่ค่อยเอาไอ้พวกนี้มาเล่น <laughs> เออ จะจบแล้วเนี่ย เฮ้ยแต่สวยสวยสวยอยู่
Kita di negeri ini.
คือคืออยู่ในเกมแล้วสวยเพราะว่าหนึ่งคือปีกอะปีกของมาทิวด้าครับมันชัดมากเลยครับ เห็นป่าว่าปีกปีกมันชัดมากเลยครับถ้าเทียบกับเอ่อพวกเอสเมอร์ก็คล้ายๆกันนะมันมันน่าจะเป็นเซตเดียวกันได้เลยครับเซตนางไม้นะ เออเป็นเซตนางไม้ได้เลยครับมาทิวด้า ลาฟานะครับแล้วก็ ลาฟานี่จะเป็นอีสเตอร์นะ
Di atas cakrawala,
แต่พี่ไม่แน่ใจว่าปล่อยให้มันระเบิดเองแรงกว่าหรือว่ากดปล่อยแรงกว่านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Launch attack! Jangan pernah menyesal. Ayo kita mulai perjalanan kita di negeri ini.
บิน <laughs> บินชอบจังเลยตอนบินเนี่ย มันเก็บ triple kill อีกแล้วเห็นป่ะ ฟาร์มต่อเฮ้ยเวลาบินสวยมากอ่ะเออเวลาบินสวยมากครับ
Aku belum cukup kuat, tapi aku akan melindungi mereka. Ayo kita mulai perjalanan kita di negeri ini.
ชอบตอนบินอย่าง เดียวอ่ะ ฟาร์มไปเรื่อยก่อนฮะไม่ต้องรีบฮะ <laughs> เออฟาร์มไปเรื่อยก่อนนะไม่ต้องรีบฮะเราจะบินโชว์ความสวยงามของ skin ครับนี่เราโชว์ warp ด้วยครับ warp เราสวยครับนี่ดู warp พี่ด้วยน้องโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวกระแตก <laughs> ตัวกระแตก
Aku kenal beberapa combo yang sangat keren,
<laughs> รอบ ค่ารอบค่า
dan kami pernah bertarung bersama. Launch attack! Ayo kita mulai perjalanan kita di negeri ini.
Aku bisa bergerak lebih
นี่เนี่ยเฮ้ยไปเว้ยบุกเว้ยเอา <laughs> เอาไม่มีใครมาด้วย <laughs> โอ้เกือบตาย
Aku sangat bersemangat
Attack the Lord ด้วย Attack the Lord ด้วยจัดไป Attack the Lord กลับก่อนละไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยแต่ว่ามันสวยเวลามันเอาแล้วทำไมเราไอ้นี่วะ
Kita sebaiknya bergerak, Lin. Perjalanan kita jauh.
เราโชว์ warp อย่างเดียวครับเราไม่มาทำอะไรฮะ สวยอยู่ครับสำหรับมาทิวด้า skin นี้ครับเนี่ยใครอยากได้ก็ซื้อเลยครับดูเอฟเฟกต์เป็นสีชมพูแล้วมีดอกไม้ขึ้นด้านบนนะมันมันสวยสวยจริงครับอันนี้อันนี้ต้องยอมรับเนี่ยเวลาเปิด skill อ่ะเห็นป่ะ เวลาเปิด skill มันสวยมากครับแต่ว่าตอนนี้พี่ขอออกอันนี้อันหนึ่งนะให้เป็น cooldown สี่สิบยังไม่ครบว่ะ cooldown สี่สิบมันต้องออก item อีกอันหนึ่ง ยังไม่ครบอ่ะนอกจากได้ buff อ่ะ
Apa yang tidak membunuhmu membuatmu semakin kuat.
แล้ว ก็เลเวลยังไม่เต็มสิบสองด้วยนะครับ ไปฟาร์มเอาเวลก่อน
Ayo kita mulai perjalanan kita di negeri ini.
ก็ได้นะแป๊บหนึ่ง
Enemy missing.
แต่แรงแรงอยู่แล้วครับมาทิวด้านี่เป็นฮีโร่
Hanya pemberani yang takut melawan para pembuku.
ที่คู cooldown skill หนึ่งไวด้วยครับแล้วก็แรงด้วยครับ
Ayo kita mulai perjalanan kita di negeri ini.
หลักๆเลยของมาทิวด้าคือการพาเพื่อน fight แล้วก็พาเพื่อนออก fight ครับมันมีข้อดีเยอะมากเลยครับ นี่ดู นี่คือการพาเพื่อน fight แบบนกแอร์ ไปเพื่อน go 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 โอ้โหมันไปไหนวะ โอ้ โอ้โดนบินสวนโดนบินสวนโอ้สายการบินบินชนกัน สายการบินบินชนกันเอาดิ โอ้จะตาย <laughs> โอ้สายการบินนั่งบินชนกันรัวๆ
Victory!
ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งฮีโร่หนึ่งหนึ่งฮีโร่ที่ติด meta ตั้งแต่เข้ามาตอนนี้ก็ยังไม่ลงนะครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วพี่เองเนี่ยแบบ ต้องบอกว่าเป็นฮีโร่ที่ไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่นเลยไม่ได้เล่นเลยดีกว่าครับส่วนมากก็จะไปเล่นตัวอื่นมากกว่านะครับ ก็นะฮะสำหรับมาทิวด้านะครับ skin ใหม่นะครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะถือว่าเป็น skin ที่หนึ่งคือสวยครับสองคือ พี่ว่ามันเติมเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ยเราได้ skin หนึ่งตัวด้วยนะครับสองคือพอครบหนึ่งอาทิตย์ปุ๊บเนี่ยเขาจะคืนเพชรที่เราเติมไปเนี่ยไอ้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ยมันจะได้ประมาณสองร้อยกว่าเพชรนะสองร้อยเจ็ดสิบกว่าเพชรครับก็เท่ากับว่าเราได้ skin เนี้ยฟรีๆฮะแค่เติมเงินเท่านั้นเองครับ แค่เติมเงินก็ได้ skin นี้ฟรีแล้วนะครับ นะถ้าเกิดใครอยากอัดคลิปนะฮะอยู่ในคลิปไลฟ์สดใน อ่าอยู่ในคลิปใน YouTube นะครับก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับใน
Aku tidak pernah berhenti berjalan.
Facebook Fanpage นะครับวาว่านะครับเกมมิ่งนะวาว่าเฉยๆนะแหมวาว่าเกมมิ่งนะเป็นชื่อเพจน้องครับ Facebook Fanpage วาว่านะครับใน Facebook นะไลฟ์สดทุกวันทั้งวันทั้งคืนเลยไลฟ์สดจนตาดำแล้วนะฮะก็โอเคครับจบคลิปนี้นี่ละกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ bye.